สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพาโชคสพารวย Channel ครับเมื่อนี้แอดพาพี่พาน้องไปพบกับอาจารย์โกยครับหลังหวยออกครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่ในสายพร้อมกับช่องน้องเบลพารวยครับตัวเลขแนวทางของอาจารย์โกยครับเข้าเต็มๆนะครับ บนล่างครับ ส่วน งวดสิมาเมื่อใดอาจารย์เพิ่นสิปล่อยก็ไปฟังนำกันครับ ขณะนี้เพิ่นก็อยู่ในสายพร้อมกับช่องน้องเบลพารวยครับก็ต้องขอขอบคุณน้องเบลพารวยมาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับเอามาฟังนำกันครับพี่น้องครับ
โทรถามข่าวคุณพ่อก่อนค่ะคุณผู้ชม โทรถามข่าวอาจารย์โกยเบิ่งก่อนเป็นจังใดน้อเรื่องคดีความนำที่ว่าไปขับรถชน อาจารย์จะรับบ่ คุณพ่อรับแล้ว สวัสดีค่ะพ่อ
ครับเป็นจังได๋เนาะมันนะบ่มื้อนี้
สวัสดีค่ะ
<laughs> ดีใจน้ำพ่อจ้าเลขเข้าบนล่าง
โอ้ยพ่อใหญ่ก็ดีใจอยู่คนป่วยตัวป่วยก็
จ้า
บ่มานดอกพ่อบ่ได้ซื้อ
ดีใจน้ำเพียมน้องอยู่
น้องเวลว่าถูกว่าเป็นหยัง
ดีใจน้ำเพียมน้องโอ้ย เสียแต่พ่อให้ให้ใช่เหรอ
อยู่นี่แหละครับ
อยู่นี่พ่อ
บ่ถือดอกครับแต่ว่าก็ดีใจนำที่ว่าเลขกันอาจารย์เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ
บ่กินเหล้า คือบ่ยินเบียร์มันจะเกี่ยวแน่นี่
โอ้ยเบียร์มีอยู่ครับเต็มตู้อยู่เดี๋ยวนี้เฮ็ดจังไดสิลิ้นให้สะบอกเหรอ
<laughs> หยาดน้ำมาที่แล้วหยาดมา
โอ้ ยบอกไปเนาะพ่อ
หยาดน้ำมาปะนะ
<laughs> บอกไปดิ
พอมาถามข่าวถามข้าว
โทรมา
ครับ
ถามพ่อโทรมายามเบิ่งจ้าเลขเข้าบนล่างก็เลยดีใจ
ครับ พ่อใหญ่ก็บ่มาได้บ่ได้เรียนในงวดนี่ไปยังก็ว่าบ่เรียนพ่อใหญ่ก็มีปัญหาครับอันนี้ละ อย่าง อุบัติเหตุเนี่ยรถชนกันนี่แหละก็เลยบ่กล้าเรียนนะพ่อใหญ่ ก็เลยได้พ่อหอมปากหอมคออยู่ดอก
จ้
ครับ
ก็บ่ได้ได้
า
บ่ได้ได้
ก็บ่ได้เรียนเพราะว่าเฮา ราคามันบ่ออกมันก็สิเสียเงินไปซื่อๆก็เลยเอาเงินล่อไว้ ราคาเขาเรียกร้องค่าเขาเจ็บเขาเป็นนะเพราะยังก็เลยบ่เรียนนางวัดนี้
เพิ่นให้สองเที่ยสองคลิป
จ้า โอ้ดีใจดีใจเลขพ่อเขา FC เพิ่นก็ดีใจก็ยังเป็นแชมป์100 งวดเนาะพ่อจักงวดแล้วพ่อ นับบ่
นับหลง
งวดที่ร้อยแล้วงวดนี้ครับมันงวดหน้าข้านเขาอีกสิเป็น101เนาะ
อืม
101จะไปอยู่101แต่บัดนี้เข้าไปนี่
<laughs> น้องเดียวก็ไปซื้อตา01กับ87แม่พ่อ
วงกลมแน่นี่
โอ้ยพ่อใหญ่เขาจะไป801นะพ่อใหญ่ก็มากเนาะทำมาจากกับ800พ่อใหญ่ซื้อ800 801เพราะว่าเป็น07 07ก็ถ้าเกิดว่ามัน เรียกพ่อใหญ่มันมี1กับ7นะอันตัวนี้มันก็เลย ไอ้หลอกมึงนั่นโอ้ยยังว่าไปตัด หักฟันเขาจะว่าเดือดคุณบอกว่างานยังว่า
ว่าเป็นหยังพ่อจันสามตัวเกือบแตกเนาะพ่อ187
เบิ่งแล้วก็ ครับ
จาก1เป็น0
ครับคนบางคนก็โทรมากก็ว่าแต่
สุดยอดมากเลยออกโกยว่าซั่นคุณประนอม
เอาแต่ตัวคัดไปก่อนคัด สุดท้ายสามโตนนะคัดสุดท้ายสามโตน
จ้า
ว้าย ก็ยังว่ามันเด่นผู้โตผมบอกว่ามันเด่นผู้โตจะไปจิ้มมันก็บอก
ก็บอกอยู่ประจำอยู่ว่า พ่อน่ะชุดเต็มน่ะ มั่นใจมักคือกันมักคักบ่อยากให้ทีมเฮาจะเว้าย้ำอยู่เสมอเนาะพ่อ
ครับผมก็เฮ็ดพ่อใหญ่ก็เฮ็ดคาดแล้วคาดอีกจังลงนะจักอีจักพุดจัก ที่หาวันพุ่นละพ่อใหญ่คาดดีๆก็นวดนี่ต้อง ลงนะคันบ่ซั่นบ่ลงเลยคัน บ่คัดให้เรียบร้อยแล้วก่อน
จ้า
คัดหน้าคัดหลังกันมันจังสิลงเลยคันสิไปเฮ็ดรวบๆมันก็ได้อยู่ เฮ็ดแล้วก็มาวิเคราะห์เบิ่งว่า
ก็ตัดมือ
ตัวนั้นมันไปจังซั่นตัวนี้มันไปตัวใดมันมาแห้งเฮาก็จังค่อย ยกออกมาเพราะยังเฮ็ดไปอย่างนั้นนะ
จ้า กะคัดสุดๆ
จ้ำทีเดียวมันก็หลายมื้อแม่นบ่ล่ะคันเฮ็ดนี่เฮ็ด บางครั้งก็ไปหน้าแน่ไปให้แน่มันก็ได้บ่มีเวลาอันไหน เฮ็ดช่วงนี้ก็ได้ พอท่านลำหน้าคันลำหน้าแห้งที่บ่มีเวลาปีนี้ส่งให้บัดสิบ่เฮ็ดหน้าอยู่ เพราะว่า มันกำลังบ่ให้แล้ว
ให้คนเซาซะพ่อ
เราก็ จังไดดอกวันนี้ลูกก็มีอยู่นี่ก็หลายคนอยู่ลูกหลาน ก็เข้าก็บ่ได้ดอก ครับ
นี่ของคุณพ่อนะ
เป็นจังนั้นลง
คนกา
ท้ายทอดตัวนี้
ถ่ายทอดสดอยู่พ่อนี่ชุดเต็มพ่อกับเก้าหางก็แค่เก้าหางหนึ่งเนาะที่ฟันมาน่ะมันก็น้อยแล้วเพราะว่าก็ย้ำอยู่เสมอว่า อาจารย์โกย100 งวดนี่ชุดเต็มไม่เคยพลาดนะคะก็ย้ำอยู่เสมอว่าชุดเต็มไม่เคยพลาด
ครับก็บอกอยู่ว่ามันก็มีดอกตัวหนึ่งคำว่าถึงสองก็มีตัวหนึ่งอยู่ มันยังก็พยายาม คือที่ผ่านมาพยายามก็ตัดทิ้งแต่ที่จริงมันก็ คันเอามันก็เลย สอง หาสองอันสองเขาบนนางทุ่งวันนะพยายามก็ตัดทิ้ง มันเคยออกแล้วที่ผ่านมาได้ตัดทิ้งตัดทิ้งนี่นะ
จ้า
ก็ได้จะมาว่าอะไรส่วนนี้บ่ลองมาตัดบางส่วนนี้ศูนย์ครับ01กับ07ที่จริงมันออกแล้วเพราะงั้นก็ ลองเอาไปมันก็น่าแม่นี่ดีเท่าไหร่
มาออกตัวเก่า
ก็เลยมาได้ 07อีก ธรรมดาพ่อใหญ่สิตัดจิ้มนะ เพราะว่าตัวใดออกเดี๋ยวพ่อใหญ่ตัดจิ้มนะ
งวดนี้พ่อ
แต่ว่าเที่ยว
งวดนี้พ่อ
พ่อใหญ่ ใช่ขอครับ
งวดนี้พ่อ ไอ้พร้อมจะให้มือใดจ้า FC ถามมาแล้วที่เพิ่นคอมเมนต์มา
วันนี้มันที่16มาเอาประมาณที่20ครับว่าไงให้ประมาณที่10เนาะ
วันที่20ค่ะคุณผู้ชมให้เวลาคุณพ่อเพิ่นคัดเพิ่นกรองเพิ่นเน้นเพิ่น
ไอ้ว่า
เอาแบบคัดสุดๆนะคะ
ครับบ่ให้โดนดอกเอาประมาณ40เพื่อว่าพวกเขาจะซื้อทาง นิดทางได้บ่จักลำเพิ่นน่ะจักถือทางไหนดอกเพราะไงบ่เคยซื้อ
จ้า
สร้างรถ ทางอันนี้นะมันก็หาบ่ได้อยู่เขาว่านะประมาณ วันที่20เนี่ยประมาณนี้
วันที่20เนาะพ่อกับเวลาเดิมเฮานี่ละประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งเนาะจ้า
ครับขั้นบ่มีปัญหาหยังก็จังค่อยคุยกันบ่นั้นอีกรอบนึงเนาะ
ได้ค่ะพ่อมื้อนี้ก็มีคนขอเลขบัญชีอยู่กับมีคนโอนไปเรื่อยๆอยู่พ่อก็เปิดเบิ่งในเด้อ
ครับ ครับ ครับคันเพิ่นโอนมามันก็ดังอยู่ในโทรศัพท์อยู่ดอกครับขัดติ้งตองมาอยู่
จ้า
มีผู้โอนไปแน่ละไปครับอาจารย์
จ้า
ก็มีแน่อยู่ครับประมาณจัก10ไปละครับประมาณ10ไป้ละ
โอ ใครอยู่ใคร
เอา
เพิ่น
อยู่
ครับ
ก็ขอบคุณพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นเนาะ หน่อยผู้ร้ายก็เดี๋ยวแต่น้ำใจเพิ่น
ครับบ่เป็นหยังดอกครับผม
ว่าเลยจากว่าหยัง
ดีแล้วละนะครับ
20 บาทแค่มีครับ
จ้า
20 บาทสองเทื่อแล้วครับนี่ผมโอนมาโอ้
บ่เป็นหยังครับพ่อ 20 บาทกับบ่เป็นหยังหรอกครับ20 บาท
กับบ่เป็นหยังครับ
จัก2 ล้านคนบางลูก
กับบ่เป็นหยังเพิ่นว่า ถือว่าทำบุญนำกันเนาะ
ครับ
จ้า
เจ้าพ่อใหญ่ก็สิ
ผม
ใช้บาตรกันมากนะทำบุญนำกัน ครับครับ ไปวัดไปว่าไปเมื่อพ่อใหญ่ก็ได้บ่ได้พระทางวัดทางว่า
พ่อกลับกล้อง เป็นขอเลขบัญชีอาจารย์โกย
พ่อใหญ่บ่ไปก็ไม่ใหญ่ไปครับ
ขอเลขบัญชีอาจารย์โกยบ่
นี่คือเลขบัญชีอาจารย์โกยค่ะคุณผู้ชมน้องเบลโชว์หน้าจอยนี่คือเลขบัญชีของอาจารย์โกยนะคะภัทรนนท์สิริพันธ์
ทางวัดทางว่า
020159108164นะคะ สามารถ
ครับพี่น้อง
โอนเป็น
ที่ทุกท่าน
กำลังใจให้คุณพ่อได้ทางนี้เลย
สวัสดีที่ มีแห้งในเนาะ พูดมันหลายตัวกับบ่เป็นหยังดอกหลายตัวกับเข้าค่าห้อได้เงินมันก็ยังดีกว่าบ่ได้ ไปหน่อยก็บ่ว่ากันหลายก็บ่
จ้า
เดี๋ยวพี่น้องแฟนเพจจะเพิ่มด้วยครับเดี๋ยวกลับให้นะครับ
ว่ากันเข้าก็จะได้เงิน ครับมันหลายตัวอยู่ แต่ว่าสิได้ตัวมันก็ถูกพูดนะที่ผ่านมา มาเลยมาก็ได้ พอได้ ซื้ออยู่ซื้อกิน ให้พี่น้องเฮ็ดที่พิจารณาเอา เบิ่งอาจารย์อื่นพ่อใหญ่เบิ่งแล้วก็คือจัง เพิ่นก็เก่งอยู่คือกันนั่นล่ะแต่ว่าพ่อใหญ่บ่ได้เก่งเด้ อยู่กับคำนวณ คำนวณแม่นบ่แม่นคำนวณบ่แม่นกับบ่แม่น พี่น้อง FC คิดเอา บ่ได้เก่งเด้อบ่ได้เก่งมาแต่ไส ครับมันเป็นเลขคำนวณ อันนั้นบ่ได้คุยดอกเพราะยังบ่ได้คุยจัก อันนั้นดอกครับขอให้พี่น้อง FC พิจารณาเอางวดต่อไปกับประมาณ วันที่20ตามน้องเอวเอานี่นะ
จ้า
ครับ นี่นะ
จ้าพ่ออันพ่อเรื่องคดีความเป็นจั่งใดจ้าเรื่องถาม
คดีความคนบ่ทันออกจากโรงพยาบาลอยู่ครับก็ยังอยู่ยังรออยู่ครับ
อืมพ่อได้ไปเยี่ยมเพิ่นบ่พ่อ
ไปอยู่มาซ้อนี่ไปอยู่เพิ่นมาเพิ่นไปยังไงคือเรียนว่าเดี๋ยวผมเบิ่งข้างซ้ายไว้ครับ ผมบ่ได้เบิ่งผมเบิ่งข้างขวาผมบ่ได้เบิ่งข้างซ้ายนะครับมานะเพิ่นตัดทางมา
อืม อืม
พอดีมาเบิ่งข้างขวาเดี๋ยวข้างขวาผมหนมาแล้วที่เดี๋ยวครับมาใกล้กันเนี่ยครับเดี๋ยว
อืม
โอ้ยเอามาเพื่อเขาหน่อยเนาะ
เอาค่อยเว่าค่อยจากันไปเด้อพ่อเด้อสู้ๆนะครับพ่อให้กำลังใจอยู่นะครับ
ครับ ครับมันก็บ่เป็นหยังเราก็บอกดีๆได้บ่แม่น ให้ยังบ่ชอบผมก็ซื้อขนมซื้อกาแฟไปให้กินแต่เด็ก
ครับ ครับมันก็บ่มีผู้ใด
มันก็ดีใจอยู่ว่าพ่อใหญ่มาเยี่ยมมายามโอ้ยคันมาเยี่ยมมายามของพ่อใหญ่ผมก็ดีใจอยู่แต่ว่าสิป้า
ครับกับ
อืม
ถิ่มมาเนี่ยบ่พ่อใหญ่บ่ได้ป้าถิ่ม เมื่อแรกก็มาอยู่หมอว่าให้เขาบ้านผมก็ไปอยู่แต่มาหมอหมดเวลาเยี่ยมผมก็เลย
เอาไม่
ก็ได้ไปเยี่ยมเงินว่างกลับมาซื่อๆเข้าไปแต่เช้า
ใส่โทรศัพท์แม่แม่นบ่
เงินเช้าก็สิไปอีกรอบนึง
ครับ
ครับ
จ้าพ่อ
ครับสู้ๆเด้อพ่อเด้อ
ครับครับครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
พี่น้องชื่อพี่น้อง เดี๋ยวหน้าจังว่ากันไหมเนาะ ดีโอดีก็จัง ไปตามผลบาสนะ
วันที่ 20 เนาะพ่อ
ครับท่านมันดี ครับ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 โอเคครับ
วันที่20 ประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ละจ้าเวลาเดิม คุณผู้ชมกะ
ครับมากินของ
พร้อมเด้อ
ท่านเด้อว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เคยกินบ่ขวดพี่นอน
ว่าแม่งกินนู่นว่าพ่อกับข้าวแรงมื้อนี้
ขวดพี่นอน มันสมตำ จะได้หลายอย่างอยู่
โอ
เด็กหน่อย้เอามุกไก่ไปให้แน่
จ้าจ้าพ่อกินข้าวแซ่บๆจ้า นอนหลับฝันดีเด้อพ่อคืนนี้
ครับ บ่รับแล้วที่เฮ็ดเด็กต่อนี่เขาเดียว
ครับเฮ็ดเลขเด้อพ่อเด้อ
<laughs> เก่งเลขต่อเอาเพื่อ FC เนาะพ่อทำเพื่อ FC
เก่งต่อด้วย กินข้าวเดียวก็สิเก่งเด็กต่อเนาะครับ
จ้า
ธรรมดาพ่อใหญ่ก็นอนอยู่ธรรมดาพ่อใหญ่ก็นอนอยู่4 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณนี้แหละครับ
จ้า
ครับ
เอาวันที่20เด้อค่ะคุณผู้ชมคุณพ่อมาตามนัดวันที่20เขามาเบิ่งหลายๆเด้อค่ะจะได้เบิ่งกันสดๆเลยว่าคุณพ่อจ่ายตัวใดวันที่20 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะคะน้องเบลก็จะมาถ่ายทอดสดให้เบิ่งคือเก่าจ้า พ่อขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อจ้า
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับครับ